สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวสำหรับ Valtan Legion Raid นะครับหรือว่า raid ที่แทบได้เรียกว่าดีที่สุดของทาง Lost Ark และเป็น raid ที่แตกต่างจากเกมอื่นมากๆเลย และอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมาเล่น Lost Ark นะครับเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเรื่องแรกนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้ตอนนี้เนาะเพราะตอนนี้นัดอัดแล้วก็จะอัปโหลดวันที่ 17 นะครับ ส่วน Valtan จะมาวันที่ 19 ก็คือเราจะมีเวลาอยู่ที่ประมาณ 2 วันนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนัดนะอ่ะโอเค เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Rest Bonus ก่อนนะครับ Rest Bonus คืออะไรนะครับ เดี๋ยวนัดจะพูดสั้นๆเนาะวิดีโอนัดไม่ได้ทำนะครับอ่ะก็คือ Rest Bonus เนี่ยมันเป็นการที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ลง Chaos Dungeon หรือไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันจะมีอยู่ 3 อย่างเนาะมันจะมีเหมือนกับเป็น Una Task นะครับ Una Task Daily ก็คือจะได้ Rest Bonus นะครับ Chaos Dungeon ก็จะได้ Rest Bonus นะครับ ส่วน Guardian Raid ก็จะได้ Rest Bonus นะครับ ส่วน Rest Bonus ที่คุ้มที่สุดเนี่ยจะเป็น Guardian Raid นะครับ Chaos Dungeon เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เราสามารถที่จะใช้นะครับประโยชน์จาก Rest Bonus ในการที่จะ stock up ทำให้เพื่อนๆได้ของรางวัล 2 เท่านะครับในการที่เพื่อนๆจะลงเหมือนกับ Chaos Dungeon ใหม่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ Guardian Raid Deskaluda ใหม่นั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวนะอธิบายนะครับสำหรับ Chaos Dungeon นะ ถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้ลง Chaos Dungeon เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้บาร์มา 1 บาร์นะครับพูดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับจาก 2 วันแรกนะครับเพื่อนๆควรที่จะไม่ลง 4 วันนะวันนี้ยังทันอยู่อย่างน้อยเพื่อนๆน่าจะได้ 2 บาร์ก็คือลงวันหนึ่งใช่ไหมครับคือวันแรกหลังจาก Valtan มาก็คือ Chaos Dungeon หรือ Guardian Raid นั่นเอง เพื่อนๆจะสามารถได้โบนัสคูณ 2 ใน 2 run แรกของวันนั้นนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆตามทันไหมถ้าเพื่อนๆงงนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ถามด้านล่างเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับ2วันแรกนะครับเพื่อนๆจะได้ loot หรือว่าได้ของจาก Deskaluda ก็คือ Guardian Raid นะครับ1445 กับ Chaos Dungeon นะครับที่เริ่มลงได้ตั้งแต่ 1415 2 เท่านั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับเพื่อนๆจะได้ของรางวัลวันแรกเพื่อนๆจะได้ของจาก2ครั้งเนี่ยลงได้ 2 ครั้งเหมือนกับจะลงเป็น 4 ครั้งเลยนั่นเองนะครับ Guardian Raid จากที่เพื่อนๆ Harvest ลูกแก้วอ่ะก็คือเก็บลูกแก้วของทางตัว Guardian Raid อ่ะเพื่อนๆก็จะสามารถเก็บได้ 1 ลูกเพื่อนๆจะได้ 2 ลูกก็คือพูดง่ายๆเพื่อนๆจะได้ 4 ลูกก็คือ 2 วันก็คือจะเป็น 8 นั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆเตรียมตัวมาดีนะ เพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เตรียมตัวไม่เป็นไรนะครับในมุมมองนัดนะที่คุ้มที่สุดจะเป็น Guardian Raid นะครับ Deskaluda สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ 1445 นั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มนะ Chaos Dungeon เนี่ยอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับวิธีการแรกนะครับในที่เพื่อนๆจะสามารถเตรียมตัวได้นะครับ เรามาดูอันที่2นะครับ อันที่2เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่อันเนี้ยนัดตอนแรกนัดสต็อก Rift Shard มาเยอะมากนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นนะครับ มันจะเป็นนี่นะครับ Chaos Gate นั่นเอง ซึ่ง Valtan มาใหม่นะครับ เราจะได้ Chaos Gate ใหม่มาด้วยนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆลง Chaos Gate ทุกวันนะ เพื่อนๆจะได้เหมือนกับไอ shard ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ตรง Rift Please Exchange นะครับเนี่ย เพื่อนๆจะได้ Quality Own ตรงเนี้ยตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แลกเลยเพื่อนๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ10,000มั้งนัดไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่านัดแลกไปแล้วเยอะพอสมควรนะครับ ตอนที่ Landmaster มาพอนัดต้องการที่จะปั้นนะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเอา shard เนี่ยอันนี้นะไม่มั่นใจว่า NPC มันจะมาไหมแต่ถ้า NPC มานะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอา shard เนี่ยไปแลกเพื่อที่จะเปิด Secret Map ของ South World นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับเพื่อนๆ ถือว่าได้คุ้มมากๆนะครับ ก็คือเหมือนกับเราสามารถที่จะลง Chaos Gate เนี่ยได้มากกว่าคนอื่นนะไอ้ Rift Shard เนี่ย Rift Map เนี่ยมากกว่าคนอื่นได้หลาย map กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆแบบสามารถฟาร์ม material ได้มากและก็เยอะยิ่งขึ้นนะครับอ่ะอีกอันนะครับ อันต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวก Chaos Gate เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันจะเรียกว่าเหมือนกับเป็น Chaos Line นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆทำ quest Sovereign แล้วเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ทำ quest Sovereign นะครับต้องทำนะอ่ะเดี๋ยวนัดพาไปดูนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น Chaos Line นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ตอน South World มาเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับอ่ะสำหรับ Chaos Line นะครับจะคล้ายๆกับ Anguish Island ก็คือเพื่อนๆจะสามารถลงได้ไม่จำกัด ตราบใดก็ตามที่เพื่อนๆมีบัตรเข้านะครับก็คือเป็น Token of Protection นะครับสำหรับ Token of Protection เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะลงหาได้ 1 อาทิตย์นะครับเอ้ยหาได้ 1 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์ ซึ่ง 1 อาทิตย์เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถหาได้ 2 อันนั่นเอง เอ๊ะมันจะเป็น NPC อยู่ในนี้นี่แหละ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ เป็น weekly นั่นเองนะครับอ่ะ อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังนะครับ เพราะว่า พอ South World อ่ะ South World Valtan อ่ะ South World ปล่อยออกมาเต็มตัวนะครับ มันจะมี hard mode อีกอันนึง ซึ่งนัดคาดว่าน่าจะใช้ Token of Protection เหมือนกันนะ หลังจากที่นัดไปหาข้อมูลมานะครับอ่ะนั่นแหละและของที่มันแลกอ่ะมันจะได้ดีกว่าตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือมันน่าจะมีพวก Great Honor Leaf Stone นู่นนี่นั่นนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า i level requirement ในการที่เพื่อนๆจะต้องลง hard ก็คือ 1415 นะครับ ซึ่ง i level ในการแลกมันก็อาจจะต้องเป็นอยู่ที่ระดับนั้นนั่นเอง อาจจะเป็น 1415 หรือ 1430 นั่นเองนะครับ อาจจะต้องรอดูนะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่มี Token of Protection นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเซฟไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับยังไม่ได้แลกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เริ่มใหม่วันที่ 19 หรือว่าตอนที่Valtan มานั่นเองนะครับ นัดคาดว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แค่ได้เร็วได้ช้าแค่นั้นเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงเพื่อนๆสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับ มันจะไม่reset นะของรางวัลพวกนี้มันจะไม่เหมือนอีเวนท์ทั่วไปนั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับเรื่องการเตรียมตัวแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปได้เร็วในช่วงวัน 2 วันแรกนะครับหรืออาทิตย์แรกก็น่าจะเพียงพอแล้ว ถ้าสมมติเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะที่นัดคิดว่าน่าจะทำได้ทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเพื่อนๆหลายคนที่อยากจะลง Valtan กันดีกว่านะครับอ่ะสำหรับ Valtan มานะครับนัดจะ recap อีกรอบนะครับ เพื่อนๆจะได้ลง Valtan ใช่ไหมเพื่อนๆจะมีบอสตัวใหม่นะครับบอสตัวใหม่ที่เราจะมีอ่ะมันจะชื่อว่าตัวนี้นั่นเองนะครับ Thunder Wings นั่นเองนะครับ Thunder Wing เนี่ยมันน่าจะ i level 1430 ไม่ก็ i level 1460 นะอันนี้นัดไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่อง i level ของบอสนะครับแต่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปแจมได้เพื่อนๆเข้าใจไหมก็คือเหมือนกับโมเก้ในปูนิก้านั่นเองครับเพื่อนๆ1370 ปุ๊บเพื่อนๆก็ไปตีมันอาจจะติดบล็อกนิดนึงเพื่อนๆก็อาจจะพกระเบิดไปขว้างระเบิดให้ติดแล้วก็ตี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 หรือเพื่อนๆเป็น heal ก็เอาไปช่วย heal ในปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อาจจะต้องตายบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน่าจะคุ้มกับของรางวัลที่ได้มานะครับก็คือจะเป็นพวก relic นั่นเองนะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ เรามาดูต่อกันดีกว่านะครับสำหรับ Valtan มาเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเราควรที่จะ i level เท่าไหร่นะครับสำหรับ normal นะครับ i level 1415 เพียงพอแล้วกับการที่ลงนะคอนเทนต์นะมันไม่ได้ต่างอะไรเยอะมากนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เตรียมตัว hard mode 1445 แล้วก็น่าจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพอสมควรแล้วว่าเอ้ยทำไมเราถึงขึ้น 1445 เพื่อที่เราจะ craft relic gear ได้แล้วก็หาของเพราะว่า normal กับ hard เนี่ยเดี๋ยวนัทขอบอกก่อนนะครับว่า normal กับ hard เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง Valtan normal กับ hard เนี่ยเรื่อง mechanic เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเรื่อง mechanic มันจะไม่ต่างกันมากนะครับมันอาจจะมีเหมือนกับ attack pattern ที่ต่างกันนิดหน่อยอาจจะมี skill เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนัดไม่ได้เล่นเองในเกาหลีหรือรัสเซียนัดสามารถบอกได้แค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็บอสตีแรงขึ้นเลือดเยอะขึ้นแค่นั้นเองปกตินะครับซึ่ง Valtan normal กับ hard เนี่ยจะมี2 stage ด้วยกันนะครับก็คือ stage แรกหรือว่า phase 1ที่เขาเรียกกันนั่นเองก็คือเราจะสู้กับลูกน้อง Valtan นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอ่ะคิดว่าง่ายก็อาจจะง่ายก็ได้นะครับอ่ะสำหรับ phase 2ก็คือจะเป็นการที่เราสู้กับ Valtan โดยตรงนั่นเองนะครับซึ่ง lock out นะครับถ้าเพื่อนๆลง stage 1ใช่ไหมครับ Valtan normal mode stage 1กับปาร์ตี้แรกสมมติปาร์ตี้ A เพื่อนๆสามารถที่จะลง normal mode Valtan phase 2หรือ stage ที่2เนี่ยกับปาร์ตี้ B ปาร์ตี้ C ปาร์ตี้อะไรก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะข้าม difficulty ได้ก็คือถ้า phase 1เพื่อนๆลง normal แล้วอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆก็จะล็อกอยู่ที่ Valtan normal mode ไม่ว่าจะเป็น phase 1 phase 2นะครับ แต่ปาร์ตี้เพื่อนๆสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับ คนอะไรก็ได้เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ใน EU Central EU West เหมือนกัน หรือว่าใครที่เล่น US ก็คือต้อง US เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ลง hard นะครับก็ apply เดียวกับ normal นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะ ส่วนของรางวัลนะครับ เป็นปกติครับ normal จะได้น้อยกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกaccessory นะครับ engraving ใช่ไหม go อะไรแล้วแต่นะครับ จะได้น้อยลงมากว่า hard นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ข้อมูลนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอดูนะครับ ไม่มั่นใจว่าทาง Smilegate กับ Amazon ที่เขาอาจจะปล่อยคอนเทนต์เนี่ยช้าหรือ delay มาเนี่ยเขาอาจจะมีเหมือนกับการเตรียมตัวปรับเปลี่ยน route นู่นนี่นั่น อาจจะทำให้คนที่ลง normal ไม่รู้สึกห่างกับคนที่ลง hard มากขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่า hard เนี่ยมัน drop ของที่มันสามารถทำให้เพื่อนๆแบบเพิ่มคุณภาพได้ถ้ามันเหมือนในเกาหลีนะ แล้วก็สามารถที่จะ craft relic gear ได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องดูก่อนนะครับว่าเซตที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการจะใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลิงก์น่าจะแปะไว้ด้านล่างนะ เพราะนัดไม่มั่นใจแล้วนะก็ยังงงๆเกี่ยวกับเซตอยู่นะครับ ต้องรอให้มันเข้ามาจริงแล้วเดี๋ยวนัทจะอธิบายในวันแรกที่ patch เข้าเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับการเตรียมตัว Valtan เนี่ยตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะก็คือเป็น 1415 1445 นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ดีกว่าว่าเพื่อนๆควรจะมีเกียร์อะไร ตอนนี้นะครับนัดคาดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะมีเซตอากอสกันครบหมดแล้ว ก็คือจะเป็น 4 ชิ้นหรือ5เอ้ยจะเป็นเหมือนกับ 5 ชิ้น แล้วอาวุธอาจจะเป็น Chosen หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือบางคนอาจจะใส่เซต Chosen ก็ได้นะครับ ความแตกต่างเรื่อง stat นะครับไม่ต่างกันนะครับ แต่มันอาจจะแตกต่างทางด้าน set effect นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีทีมอยู่แล้วนะครับ การที่เพื่อนๆจะเลือกเซตอะไรมา มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะไปปัดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรกด matchmaking อ่ะเนี่ยนะกด matchmaking อ่ะไม่ได้กด find match นั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเปลี่ยนเซตโอเรฮาไปเป็นเซตอากอนนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ perception ของคนทั่วไปอาจจะคิดว่าอุ้ยไอ้นี่ noob จังนู่นนี่นั่นนะครับอาจจะต้องเสียโกนิดนึงในการที่จะเปลี่ยนเซตเนาะซึ่งเซตเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วมันจะมีcri rate cri damage ก็เป็นปกตินะครับเดี๋ยวทาง Party Leader เวลาลง Valtan เขาจะแบบจัดเองว่าเอ้ยคนนี้มีเซตเซตนู่นเดี๋ยวมันจะแบบปรับให้มันเหมือนเข้ากันได้ เพื่อให้ได้แบบเหมือนกับ damage สูงที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ไม่น่าจำเป็นอะไรมากนะครับแต่สิ่งที่จำเป็นมากๆที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวก accessory แล้วก็ engraving นั่นเองนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับสงสัยนะครับแล้วก็อยากจะรู้เฮ้ยมันควรที่จะเท่าไหร่ เพื่อที่จะพอดีในการที่เราจะลง Valtan ได้นะครับถ้าเพื่อนๆดูของนัดนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วว่าถ้าเพื่อนๆเป็น3เลเวล3 3 ชิ้น แล้วก็เลเวล1แค่นั้นก็พอแล้วครับ หรือว่าพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่ engraving ที่ตรงสาย 3 อัน อย่างเช่นอันนี้มันเป็นสายของนัดเล่น Reflux ใช่ไหมอันนี้มันสำหรับ Chaos Dungeon มันไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมครับอ่ะนัดกดไปนะครับ ก็คือนัดมี Crush Igniter All Out Attack นัดมีแค่ 3 อันนี้ มันเพียงพอ แล้วที่นัดสามารถที่จะลง Valtan Normal Mode ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเลเวล3 4 แถวก็ได้นะครับอ่ะเลเวล3 3 แถวแล้วก็พ่วงมาอีก 1 แถวก็ได้แค่นี้ก็จำเป็นสำหรับ Valtan Normal Mode แล้วนะครับ นัดคิดว่า ไม่ว่าเราจะเป็นเหมือนกับมีกรุ๊ปอยู่แล้ว หรือว่าเราเป็นไฟล์ match อะถ้าเราเลือกแบบ 3 ตัว top 3อะของทางคลาสเรายังไงเขาก็เลือกเราอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น stat นั่นเอง เพื่อนๆควรที่จะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าคลาสของเพื่อนๆเนี่ยต้องการใช้ stat 2 stat อะไรเป็นหลัก cri Specialize แล้วก็ Swiftness นะครับ3 3 3 stat เนี่ยถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนเพชรเพื่อนๆด้วยนะครับว่า เอา stat ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับไม่ใช่เหมือนนัดนะนัด Spe สูงที่สุดแต่ดันเอา cri มาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับนี่ก็คือเหมือนกับเป็นการ stat คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับหน้าตาทางเว็บนอกนะครับของ CVO ดีกว่านะครับเดี๋ยวน่าจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับน่าจะแปะลิงก์แล้วก็มี TimeStamp ตลอดนะถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเกี่ยวกับ Valtan ภาพเนี่ยน่าจะเห็นชัดนะครับก็คือมันจะเป็น Valtan Prep นะครับเกียร์พูดง่ายๆนะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ย complete set legendary gear เห็นไหมเขาไม่ได้บอกนะครับให้เพื่อนๆเลือก Argos หรือว่าเลือก Oleha เพราะว่า stat มันเท่ากันสุดท้ายเพื่อนๆต้องไปเปลี่ยนเป็น relic set อยู่แล้วก็คืออาจจะใส่2 legendary แล้วก็4 relic set นั่นเองเพราะ White class มันยังไม่มานะครับเห็นไหมนี่ engraving นะครับขั้นต่ำก็คืออาจจะเป็น 333 ก็คือเลเวล3 3 อันแล้วก็ 3331 อย่างนี้ก็ได้นะครับ พวก 3331 เนี่ยจะเป็นพวกอารมณ์ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันใช้ class specialize อะ ห้อยติ่งเดียวอะไรเงี้ยอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Cirque Deathblade ป่ะแต่ตอนนี้ Cirque Deathblade อาจจะต้อง 3 แล้ว แล้วก็จะเป็น Gunslinger หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Purple Gun Lancer Purple Gun Lancer ก็คือใส่ทั้ง Combat Readiness แล้วก็ใส่ทั้ง Lone Knight นะครับ ก็คือ Lone Knight level 3 เต็มแล้ว Combat Readiness level 1 อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง gem ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวนะสลับหน้าจอนะสำหรับเรื่อง gem นะครับเรื่อง gem เนี่ยถือว่าในมุมมองนั้นนะครับนัดให้ gem เนี่ยสำคัญพอๆกับ Engraving เลยและ gem เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่safe play ที่สุดในการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย boost damage ได้แบบมั่นใจมากที่สุดนะครับ เพราะ engraving เราต้องเสียตังค์เยอะและอาจจะต้องพึ่ง RNG หรือว่าบางทีในการที่จะต้องตีเนี่ยตีหินให้ติดอะไรเงี้ยถ้าไม่ติดก็ซวยไป แต่ gem เนี่ยเพื่อนๆซื้อมาปุ๊บ หรือเพื่อนๆ craft level 7 level 8 ปุ๊บ เพื่อนๆได้ stat นั้นแน่นอนอาจจะไม่ได้ ถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อจากตลาดมันได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มเอาเนี่ยนะไม่แนะนำให้ใช้ silver ในการที่จะสุ่มเอานะนัดแนะนำให้เพื่อนๆซื้อจากตลาดเลยดีกว่านะครับพวกเลเวล6เลเวล7นะเพราะว่าราคามันไม่ต่างกันเยอะอ่ะคือพูดง่ายๆนะครับว่าเพื่อนๆควรที่จะมี gem level อะไรนะครับพูดง่ายๆนะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆมี gem level 5เป็นอย่างต่ำสำหรับ skill main damage ของเพื่อนๆคำว่า skill main damage ของเพื่อนๆคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับ skill main damage ของนัดพอนัดเล่น Ignite Sorceress นะครับ skill main damage ของนัดจะเป็น Doomsday Explosion แล้วก็จะเป็น Punishing Strike ใช่ไหมครับ แต่นัดเอา Infernal มาเพราะว่า Infernal นัดอะ Tripod มันดีกว่า เนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดันเหมือนนัดใช่ไหมก็คือ Tripod ของนัดอันเนี้ยเลเวล4มันจะทำให้ skill นะแรงกับบอสมากๆ มันอาจจะไม่แรงมากเวอร์ขนาดนั้น แต่มันทำให้แบบ พอไปได้อะประมาณนั้นนั่นเอง ก็คือ 3 skill หลักของนั้นก็คือจะเป็น Doomsday Explosion แล้วก็เป็น Infernal ถูกต้องไหม ฉะนั้น 3 gem หลักที่นัดต้องมีคือ 6 อันก็คือทั้งเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown นัดควรจะมี Doomsday Explosion แล้วก็ Infernal ส่วนเพื่อนๆเล่น Surge Death Blade นี่นัดยกตัวอย่าง Surge Death Blade เพื่อนๆก็ควรจะมี Surge มีพวกDeath มีอะไรพวกนั้นอะ Moonlight Attack อะไรประมาณนั้นอะเพื่อนๆน่าจะทราบเกี่ยวกับ skill แรงที่สุดของเพื่อนๆ3 skill อยู่แล้วควรที่จะมี 3 gem นั้นเลเวล5นั่นเองนะครับแค่นั้นก็พอแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับนะประมาณนี้นะ gem สำคัญมากๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะไปเลเวล7ได้นะก็แนะนำให้ไปเลเวล7นะเพราะว่ามัน boost เยอะมากๆนะครับมาประมาณนี้นะอ่ะเรามาเรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ตัวเตรียมตัวเกี่ยวกับตัวละครในการลง Valtan ก็คือเป็นการ์ดนั่นเองนะครับสำหรับ card set นะ เพื่อนๆอาจจะไล่ล่าตามหาไม่ว่าจะเป็นเซตอันนี้นะเซต Lost Wind Clip นะครับอ่ะสำหรับเซต Lost Wind Clip นะครับอ่ะเดี๋ยวนะพามาดูนะเอ๊ะเราจะดูการอ่ะสำหรับเซต Lost Wind Clip นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่มี Lost Wind Clip ก็คือยังไม่สามารถที่ Awake และได้ crit 7%นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถึง 7%ก็ได้นะ เพื่อนๆอาจจะใส่แบบให้ครบเซตเพื่อที่จะได้ Dark Damage Reduction ก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมี Light of Salvation เพื่อนๆก็ใช้ Light of Salvation เพราะมันจะลด Dark Damage ได้เยอะกว่านั่นเอง มันจะลดได้เยอะกว่าอยู่ที่ประมาณ 5%เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะครับ อันที่ดีกว่าที่เซิร์ฟเกาหลีแนะนำนะครับ เขาแนะนำให้เพื่อนๆใส่เซตเลือดอ่ะ มันจะมีเซตเลือดก็คือเป็นเซตโมโกโกะนั่นเองนัดไม่ได้เก็บเลยนะเซตโมโกโกะนะครับเซตโมโกโกะอยู่ตรงนี้นี่ไง จะเป็น Forest Giant นั่นเองไม่ใช่ Forest Giant สิ อ่ะจะเป็นเซตเลือดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเซตเลือดนะขอหาก่อนนะเซตเลือดอยู่ตรงไหนวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะก็จะเป็นเซตนี้นั่นเองก็จะเป็นเซตเลือดก็คือเป็น Field Boss นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนกับใส่ให้ครบนะ 6 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เลือดเพิ่มเยอะมากๆเพราะมันให้เลือดเพื่อเพื่อนๆตั้ง 12%เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่เป็นไรนะครับ มีอีกเซตหนึ่งที่นัดแนะนำนะ ที่ถือว่าดีมากๆเลยนะก็จะเป็นเซตนี่ ไอเซตนี่เซต Forest Giant นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบ Awake แล้วจะยิ่งดีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี Awake นะครับใส่แค่ 3 ชิ้นอ่ะก็ดีแล้วนะครับ แต่มันอาจจะต้อง combo กับอย่างอื่น ก็คือมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับยาเพื่อนๆเนี่ยมันจะอัปเกรดเป็นอีกขั้นหนึ่งเลย ก็คือสีเขียวเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้เหมือนกับสีฟ้า สีฟ้ามันก็จะเพิ่มให้เหมือนกับสีม่วงนั่นเองนะครับ มันถือว่าแบบทำให้เพื่อนๆอ่ะสามารถลดการใช้ potion ได้ขั้นหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมตัวนะ 3 4 เซตที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ก็คือ Light of Salvation ถ้าเพื่อนๆน่ะได้เหมือนกับ Awakening แล้ว อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับ Lost Wind Clip นะครับ อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซต Field Boss ก็คือเซตเลือดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีจริงๆนะไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใช้เซตอันนี้ก็ได้นะ เซตเกี่ยวกับ Forest Giant นั่นเองนะครับมันก็เพิ่ม Recovery เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวของ Valtan นะครับเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นัดได้ทำการแนะนำเกี่ยวกับระเบิดไปแล้วนะครับระเบิดเนี่ยนัดไม่มั่นใจว่ามันต้องใช้ mechanic อะไรบ้างนะครับแต่ระเบิดที่สำคัญสำคัญเลยที่เพื่อนๆน่าจะต้องมีบกติดตัวไว้นะครับก็คือจะเป็น Whirlwind Grenade นะครับแล้วก็จะเป็น Destruction Bomb นะครับแล้วก็รวมไปถึง Corrosive Bomb นั่นเองนะครับระเบิด 3 อันนี้ถือว่าจำเป็นมากๆในการที่จะลง Valtan นะเพื่อนๆควรที่จะมีเยอะนะครับส่วนอันอื่นไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วเราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่อง potion ดีกว่านะครับอ่ะ potion เดี๋ยวนัดกดให้เลยดีกว่านะ potion ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ potion เนี่ยก็เป็นปกติเพื่อนๆน่าจะแบบเหมือนกับเก็บไว้แล้วก็แลกไว้อยู่แล้วนะครับหรือจะ craft ทิ้งไว้ก็ได้นะแต่มันจะเสียเยอะนะนั่นแหละก็ลองดูนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับ utility item ดีกว่านะครับ utility item ที่สำคัญจริงๆนะครับในมุมมองนัดนะครับจะมีแค่อันเดียวนะตอนนี้ก็คือจะเป็น time stop potion นะครับสามารถที่จะหยุด damage ได้ทั้งหมดยกเว้น one shot mechanic one shot mechanic คืออะไร one shot mechanic กับ one shot damage มันไม่เหมือนกันนะ one shot damage เนี่ยหมายความว่าบอสมันใส่ skill มาแล้วเพื่อนๆหลบไม่ได้เพื่อนๆเลยตายนั่นเองนะครับแต่ one shot mechanic หมายความว่ามันเป็น skill ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องทำอาจจะต้องแบบเข้าไปอยู่ในวง เพื่อที่ให้ไม่โดน damage หรือทำนู่นทำนี่มี buff อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมประมาณนั้นนั่นเองนะครับว่า time stop เนี่ยเพื่อนๆควรที่จะใช้ให้เป็นนะ time stop เนี่ยใช้ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องกด 1 วิหรือครึ่งวิก่อน skill บอสมาแล้วมันจะทำให้เพื่อนๆแบบ immune damage นั้นได้เลยนะครับอ่ะอีกอันนะครับเป็น Panacea นะก็คือเป็นการเหมือนกับลบ harmful debuff ทุกอย่างเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี Panacea นัดอ่านว่า Panacea Panacea นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะหาอันนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็น collectible ที่สำคัญที่สุดในการที่จะเตรียมตัวลง Valtan เลยก็คือจะเป็น Ignia Token นะครับ ถ้าเพื่อนๆเก็บ Ignia Token ได้ 5 อันแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ Purify Rune นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆอาจจะถามว่า เฮ้ย แล้วผมจะเก็บ Ignia Token ยังไงนะครับอ่ะ Ignia Token นะครับ ก็คือการที่เพื่อนๆเนี่ยเก็บได้ 100%นั่นเองนะครับ 100%ที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นแบบ Retamis Udia West Rutela นะครับ Eastern Luterra นะครับ และอีกอันก็จะเป็นแล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนเพื่อนๆจะเอาแอนิก้าก็ได้แอนิก้าก็ง่ายชูชายก็ง่ายนะครับเนี่ยประมาณ 5 จาก 6 อันนี้โตตอยก็ง่ายนะครับอ่ะ5จาก 7 อันนี้จะเป็นอันที่เพื่อนๆเก็บได้ง่ายมากนะครับอ่ะ Purify Rune มีหน้าที่ยังไงนะครับ ก็คือ 70% chance to remove debuff when skill is used นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเอา rune เนี่ยไปใส่ skill ไหนก็ได้เพื่อนๆเนี่ยที่แบบมันสแปมได้ก็คือ cooldown มันประมาณต่ำกว่า 10 วินั่นเองก็คือมันสามารถสแปมได้ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยลบ debuff ได้เลยนะครับ และอันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ใน Deskaluda ได้อีกด้วยนะแทบจะโคตรจำเป็นเลยนะครับในการลง Guardian Raid เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราตายแล้วทำให้เราเล่น Guardian Raid ยากกันเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะว่า เพราะอะไรเลย เพราะเราโดน debuff จาก Guardian Raid นั่นเองนะครับ อันนี้นัดแนะนำเลยนะควรมีพูดบอกคนอื่นแต่ตัวเองไม่มีนะ เดี๋ยวนัดเก็บแป๊บเดียวก็น่าจะได้นะครับ ไม่ได้รีบอะไรเยอะแยะก็คือไปไปเรื่อยๆชิวๆนะครับนะใช้ยาเอาอ่ะโอเคก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับการเตรียมตัวง่ายๆนะครับสำหรับการที่จะลง Valtan นะครับเดี๋ยวนัดเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเยอะนะ ว่าเราควรจะตีบวกอะไรก่อนนะครับณตอนนี้นะครับราคาของมันแพงมากก็คือเพื่อนๆตีบวกอาวุธอะเผลอๆอาจจะคุ้มกว่าตีบวกชุดเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ Guardian Stone Crystal มันแพงมากๆนะเมื่อวาน 11 12 โกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาเป็น 10 11 โกเลยนะครับและ Destruction Stone มันแค่ 11 โกนั่นเองนะครับอ่ะนัดแนะนำนะครับอาวุธเนี่ยเพื่อนๆอาจจะขึ้น 11 หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage สูงกว่านั้นก็ขึ้นไป 16 นะครับ แต่มันจะเยอะกว่านั้นถ้าเพื่อนๆเล่นแนวนี้นะครับ ก็คืออัพอาวุธแค่ 11 นั่นเอง แล้วก็ไปอัพพวกมือ ไหล่หัวนะครับ ไปที่บวก 17 นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ stat main stat ก็คือ stat สำหรับการโจมตี อันนี้นัดแนะนำสำหรับสาย DPS นะ สาย support เขาอาจจะไปอัพเสื้อไปอัพกางเกงแทนนะครับอ่ะก็คือจะเป็นมือไหล่หัวนั่นเอง เพราะมันให้ stat เยอะมากๆนะครับ พอเพื่อนๆอัพหลัง 16 17 ไปแล้วนะครับ stat ที่เพื่อนๆได้มาจากการบวก1เนี่ย เพื่อนๆจะได้เป็นพันเลยนะครับ บวก 20 เนี่ยเพิ่มเกือบ2,000 เลยนะ แต่ถ้าสมมติต่ำกว่านั้นก็คือต่ำกว่า 14 15 นะ เพื่อนๆจะได้แค่เท่าไหร่ ได้ทีแบบ 10 บางขั้นอาจจะไม่ได้เพิ่มด้วยซ้ำนะได้หลักร้อยอ่ะ เออ ได้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะอันนี้นะก็แนะนำนะครับ อ่ะ ก็คือเป็นประมาณนี้นะ เกี่ยวกับ Character Progression ง่ายๆ เกี่ยวกับการที่เราจะลง Valtan นั่นเองนะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord กันนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าใน Discord นั้นเนี่ย เดี๋ยวนัดเปิดให้ดูนะครับ ใน Discord นั้นเนี่ย มันจะมีอันนี้ด้วยนะครับ มันจะมีเหมือนกับ Valtan Preparation นะครับ ก็คือจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ Valtan Preparation สำหรับไกด์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนัดจะเอา mechanic มาลงเพิ่มนะ ก็คือจะเป็นการเตรียมตัวว่าเพื่อนๆควรจะเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็เซต Relic Set แล้วก็เซต Legendary Set ของ Valtan มีอะไรบ้าง เราต้องคำนวณเหมือนกับแลกให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะว่าของ Material เนี่ยมันแบบ Time Gate เยอะมากๆนะครับ ขนาด Argos เราต้องใช้เวลานานมากๆกว่าที่เราจะทำเซตได้ แล้ว Valtan เนี่ยมันยิ่งเป็น power spike และเป็นเหมือนกับอะไรที่เราต้องเตรียมตัวดีกว่านี้ เพราะว่าถ้าสมมติอาทิตย์ที่ 2 เราไม่มีเกียร์ไปบางทีเราอาจจะแบบตกรถเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีกรุ๊ปอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมาหาทีม หาคนเล่นเกี่ยวกับ raid Valtan ด้วยกันก็สามารถที่จอย Discord ได้แล้วเดี๋ยวจะพุทน่าจะเอาลิงก์ไว้ที่ description นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมมาพบกันนัดกับนัดนะครับ ทุกวันนะครับ1ทุ่มเป็นต้นไปนะ ช่วงนี้นัดไม่ค่อยสบายนะครับ นัดก็เลยไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนะ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ยังไงขอโทษด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ supporter นะครับที่มาเป็น Nerd Member นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกัน หน้านะครับ วันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันวันที่ 19 Valtan Drop ครับ บ๊ายบายครับ